และหนึ่งในหูฟังที่คนนิยมใช้กันมาก ไม่ว่าคุณจะเดินทางด้วยทางเท้า ขึ้นรถสาธารณะ หรือใดๆก็ตาม หูฟังประเภท OverEar ก็เป็นหนึ่งในหูฟังที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของโลก
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
และนี่ คือ หูฟัง
Never give up, never slow, till I finally prove.
EarFun สวัสดีครับกลับมาพบกับผมกอล์ฟไรเดอร์อีกแล้วครับ และคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเปิดศักราช สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามรวมถึงผู้ที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ก็มีความสุขความเจริญ และสุขภาพแข็งแรงในปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับผม แล้ววันนี้ผมก็เอาของดีที่จะมารีวิวกันอีกเช่นเคยครับผม และนั่นก็คือนี่ครับ หูฟัง EarFun Tune Pro นั่นเองนะครับ หูฟังตัวนี้นะครับก็เป็นการต่อยอดมาจากรุ่นก่อนที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนั่นคือตัว WavePro นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะไปดูก็สามารถย้อนกลับไปได้เดี๋ยวผมจะแปะ description ด้านล่างให้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจตัวนี้อยู่นะฮะ อันนี้ก็คือตัวใหม่ที่จะวางขายในกลางเดือนมกราของปีนี้นั่นเองนะครับ ผมเนี่ยต้องหยิบมารีวิวนั่นเพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม มันมีดี เพราะถ้าไม่มีดีจะไม่เอามารีวิวแน่นอนนะครับผม และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามา unbox กันเลย กล่องเนี่ยพื้นฐานก็ใกล้เคียงกับรุ่น WavePro รุ่นเดิมครับ แต่ว่าตัว packaging เนี่ยจะต่างกันนิดนึง นั่นก็คือถ้าเป็นตัว WavePro เนี่ยมันจะมีกระเป๋ามาให้ แต่ว่าตัว TunePro เนี่ยไม่มีนะฮะ ก็คือใครซื้อมาก็คือแกะออกมาเป็นพลาสติกกล่องเปลือยๆ ไม่มีกระเป๋าไม่มีเคสให้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเรื่องนึงนะฮะที่น่าน่าจะให้เนาะนะฮะ มาทีนี้เรามาคุยกันเรื่องพื้นฐานรูปทรงก่อน รูปทรงเนี่ยใกล้เคียงกันครับ แต่ว่าตัว TunePro เนี่ยมันจะดูทับทับดูแน่นๆ ดูน่าใช้งานกว่านั่นเองนะครับผม นะฮะสเปคเบื้องต้นมี Bluetooth ห้าจุดสี่ มาให้เป็นมาตรฐานของตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง หากต้องการชาร์จด่วนนะครับคุณไม่ต้องกังวลเลย ชาร์จเพียง ห้า นาทีนะครับสามารถใช้งานได้ถึง สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวนะรองรับระบบ High Resolution นะครับสำหรับคุณภาพเพลงเนี่ยใครที่มี Spotify มี JOOX Music หรือมี Apple Music นะครับสามารถฟังเพลงดื่มด่ำคุณภาพของเสียงได้อย่างเต็มที่เลย Driver Diaphragm นะครับ PET สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับคุณภาพสูงบวกกับ LCP สิบ มิลลิเมตรเพื่อเพิ่มเสียงเบสให้มีความทรงพลังและมีรายละเอียดของดนตรีมากขึ้นนั่นเอง ตัวนี้มีไมโครโฟนถึง ห้า ตัว และที่สำคัญก็คือมีการใช้ เอ ไอ หรืออัลกอริทึมเนี่ยมาใช้ในการคำนวณเสียงของเรานะครับ ไม่ว่าคุณจะโทรศัพท์หรือคุณจะเล่นเกมต้องการที่จะคุยกับเพื่อนในเกมเนี่ยเสียงก็จะชัดแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือไฮไลท์หลักของตัวนี้นั่นเอง โหมดภาพยนตร์ครับช่วยเพิ่มในการดูหนังมากขึ้นสำหรับใครที่ชอบดู Netflix Netflix นะครับตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มคุณภาพเสียงครับให้เราดื่มด่ำกับการดูหนังได้มากขึ้นนั่นเอง โหมดเกมเขาเคลมไว้ว่ามีความหน่วงที่ต่ำมากแทบจะไม่รู้สึกถึงการ delay เลยนั่นเองนะครับและนี่ก็คือสเปคคร่าวๆของ EarFun Tune Pro นะครับผมเป็นไงครับท่านผู้ชมน่าสนใจไหมครับก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ให้มาค่อนข้างที่จะครบนะครับสำหรับออปชันและนี่ครับผมเอามาเปรียบเทียบให้เห็นเห็นเลยครับผมด้านซ้ายของผมนี่ก็คือเป็นตัวเก่าก็คือ WavePro นั่นเองครับแล้วก็ตัวใหม่ก็คือ TunePro นั่นเอง เบื้องต้นก็คือรายละเอียดแทบจะไม่ต่างกันมากนะครับจะต่างกันตรงที่รายละเอียดของตัวครอบหูของเรานั่นเองนะครับสังเกตง่ายๆครับถ้าเป็นตัว WavePro มันจะเป็นตัวสีเงินเงินตรงนี้ แต่ถ้าเป็นตัว TunePro เนี่ยมันจะไม่มีสีเงินเงินและอ่าเพิ่มความทรัพให้มันดูน่าใช้งานมากขึ้นนั่นเองนะครับผมผิวสัมผัสใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างกันมากนะครับแต่ว่าการสวมใส่เนี่ยผมอ่ะจะรู้สึกว่าตัว WavePro เนี่ยมันจะสวมใส่สบายกว่า เพราะว่ารู้สึกว่านวมมันอ่ะเนี่ยมันจะนุ่มกว่านั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบหูฟังที่ใส่สบายใส่นานๆ ผมก็ยังมองว่าตัว WavePro เนี่ยยังทำได้ดีกว่านะฮะส่วนตัว TunePro เนี่ย บอกตามตรงครับมันออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบอะไรที่ค่อนข้างที่จะแน่นๆรัดๆหน่อยอ่าแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้โหใส่แล้วเจ็บยังใส่ได้ดีแล้วก็สบายอยู่เพียงแต่เราจะรู้สึกว่ามันมีความแน่นที่มากกว่าตัว WavePro นั่นเองนะครับเนี่ยฮะ สำหรับคนที่ชอบใส่ขึ้นรถไฟฟ้า ชอบใส่เดินทางเนี่ยผมว่าตัว TunePro ทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับตัว WavePro กับตัว TunePro ต่างกันยังไง อันนี้ผมก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูแล้ว ก็คือไม่ได้ต่างกันเยอะครับ จะต่างกันหลักๆ ก็ในเรื่องของ เอ ไอ ที่เข้ามาช่วยในการประมวลผลนั่นเองนะครับผมก็คือเสียงเนี่ยแน่นอน TunePro ดีกว่าอยู่แล้วตัว TunePro เนี่ยมีย่านเสียงที่ค่อนข้างเด่นกว่ามีเบสที่ดีกว่า แล้วก็มี dynamic การเก็บรายละเอียดของดนตรีได้ดีกว่านั่นเอง ส่วนตัว WavePro เนี่ยเสียงก็จะค่อนข้างที่จะเน้นไปทางโทนย่านกลางนั่นเองครับ ก็คือฟังได้ครบทุกรสแต่ว่าจะไม่มีด้านไหนโดดเด่นเท่าไหร่ การใช้งานนะครับผมก็ทั่วไปนะฮะเหมือนกับตัว WavePro เลยก็มีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะฮะปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มปรับโหมด Active Noise Cancelling นะครับการใช้งานก็ทั่วไปเลย ปุ่มก็ ใช้งานง่ายเข้าใจง่าย แล้วก็แอปพลิเคชันครับผมแอปพลิเคชันก็จะเหมือนเดิมนะครับผมสามารถปรับลูกเล่นโหมดการทำงานต่างๆ ได้ คุณอยากได้โหมดปกติโหมด Active Noise Cancelling หรือว่าโหมด Ambient Sound ก็ใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็สามารถปรับแต่งลูกเล่น อี คิว ได้ การใช้งานก็ทั่วไปไม่ได้ซับซ้อนอะไรจากรุ่นเดิมสำหรับใครที่ใช้ EarFun อยู่แล้วก็จะเข้าใจดีสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ EarFun นะครับก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้นะครับแอปพลิเคชันเขารองรับทั้ง iOS และ Android เลยก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับฟีเจอร์ลูกเล่นก็ประมาณนี้
ตอนนี้ก็ลอง test เอ ไอ Algorithm ตอนนี้ผมเดินในที่ที่เรียกว่าคนเยอะมากๆ แล้วก็เดินอยู่ในที่ที่ค่อนข้างโล่งแจ้งมีเสียงรถเต็มไปหมดนะฮะ และที่สำคัญก็คือผมกำลังจะเดินไปริมถนนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ ไอ Algorithm ไมโครโฟน ห้า ตัวที่เขาเคลมไว้ว่ามันดีนักดีหนาเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า ระหว่างนี้ผมก็อัดเสียงโทรศัพท์ไปด้วยนะครับแต่ทุกคนจะได้ยินเสียงเนี่ยตอนนี้ผมยืนอยู่แต่แต่ริมถนนแล้ว
ถนนแล้วดูเป็นไงโหเสียงดังมากเลยข้างนอกมีเสียงลมด้วยนะครับแต่ท่านผู้ชมก็ลองฟังกันว่าเขาเก็บ detail ดีดีหรือเปล่าเนี่ยนี่แหละคือฟังก์ชันหลักๆของ EarFun Tune Pro ตัวนี้เลยนะก็คือมันมี เอ ไอ Algorithm ในการคำนวณประมวลเสียงของเราให้มีเครื่องตัวแล้วก็มีน้อยรบกวนน้อยที่สุดนะฮะเนี่ยตอนนี้เรายืนอยู่ข้างถนนดูเลยไม่จบตา
ก็นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า EarFun Tune Pro ถือว่าโอเคนะ
ทีนี้เราก็มาพูดในเรื่องของส่วนที่ชอบแล้วก็ส่วนที่ไม่ชอบของ TunePro แล้วกันนะครับผมหลักๆเลยมาพูดในเรื่องที่ผมชอบก่อนก็คือผมชอบในเรื่องของ Hybrid Active Noise Cancellation นะครับค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีนะครับโหมด Noise Cancelling เนี่ยรู้สึกว่าตัดเสียงรบกวนได้ดีกว่าตัวเก่าได้ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเลยนะมันฟังเพลงดีดีกว่าตัวเก่าเยอะเลยผมรู้สึกเลยว่าเออเนี่ยอันเนี้ยใกล้เคียงกับแบรนด์เจ้าตลาดเลยนะเผลอๆเนี่ยจะบอกให้และถ้าบางคนที่เป็นคนหูเทพนะคุณจะได้ยินถึงรายละเอียดของดนตรีเลยในเรื่องของไมโครโฟนครับผมห้าตัวไม่ว่ามี เอ ไอ มาจัดการช่วยการประมวลผลของเสียงไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพแวดล้อมไหนกลาง outdoor รถติดติดคนเดินเยอะๆมันก็จะช่วยในการประมวลผลทำให้เสียงนั้นเนี่ยมันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมทีนี้มาในเรื่องที่ผมไม่ชอบในตัวนี้บ้างนะใช่ไหมจะบอกชอบทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมทุกอย่างมันต้องมีดีมีไม่ดีอันนี้ผมพูดในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับในจริตของผมเลยก็คือสิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างแรกผมว่าไอตัวก้านมันอะค่อนข้างที่จะดูไอ้นี่ไปหน่อยง้องแง้งไปหน่อยนะฮะในความรู้สึกอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่าตัวนี้ก็จริงๆก็มาตั้งแต่ตัวก่อนแล้วตัว WavePro ก็เหมือนกันนะฮะเนี่ยคือสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบแล้วก็ในเรื่องของวัสดุความแข็งแรงเนี่ยอันนี้ก็ยังติดอยู่นิดนึงรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยที่จะ ทนไม้ทนมือเท่าไหร่ <laughs> นะฮะในความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะแต่ว่าถามว่าใช้งานได้ไหมได้ใช้งานได้ดีเลยเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าอยากให้มันแบบดูบึกบึนแข็งแรงเลยนะเพราะว่ารูปทรงที่มันปรับปรุงมาใหม่เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม มันก็ดูน่าใช้งานขึ้นมันดูแล้วเออมันดูแบบเป็นหูฟังแบบทันสมัยมากขึ้นสมมติเวลาเราเดินขึ้นรถไฟฟ้าเงี้ยฮะไม่ว่าจะคล้องคอหรือว่าเราจะใส่หูเงี้ยมันก็ดูแบบเออมันดูทรัฟขึ้นมันดูแบบเท่ขึ้นนะฮะกระเป๋าเคสทำไมไม่ให้มาครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเออควรจะให้นะเพราะตัว WavePro ตัวก่อนเนี่ยเออคุณให้มาก็รู้สึกว่าดีอันเนี้ยทำไมถึงไม่ให้ให้มาแบบเปลือยๆอย่างนี้เลยก็รู้สึกแบบเออนิดนึงอ่ะแหมบางคนจะออกเดินทงเดินทางใส่กระเป๋าเนาะไม่ให้เคสมาแล้วเขาจะใส่อะไรอ่ะใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะครับผมท่านผู้ชมที่ดูมาขนาดนี้ก็คงอยากรู้ใช่ไหมครับว่ามันราคาเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับราคาเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นราคาที่โอเคนะกับหูฟังที่คุณภาพขนาดนี้ออปชันขนาดนี้ในราคานี้ผมบอกเลยว่าใครที่อยากได้หูฟังที่เน้นคุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานได้ทุกวันและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณแทบจะทุกอย่างเนี่ยผมมองว่า EarFun Tune Pro นี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ผมอยากให้คุณลองไปใช้ดูไม่ต้องเชื่อผมทุกคำพูดครับลองไปพิสูจน์ดูเพราะผมก็เป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งที่เอามา present ให้ดูเท่านั้นเองว่ามันทำอะไรได้มั่งสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ท่านผู้ชมครับว่าท่านผู้ชมจะเลือกใช้หรือไม่ใช้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือข้อสรุปนะครับของ EarFun Tune Pro นั่นเองกับผม Golf Rider นะครับสำหรับใครที่อยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือกำลังใช้หรือกำลังอะไรอย่างเงี้ยฮะก็สามารถมาแลกเปลี่ยนใต้ description ได้นะครับก็มาคุยกันได้นะครับว่าหูฟัง แบบนี้รุ่นนี้คุณชอบไหมไม่ชอบหรือตัวนี้คุณคิดเห็นยังไงยังไงก็ลองคอมเมนต์มาครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Golf Rider ด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรหรือเอาอะไรมารีวิวก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน